อันนี้เป็นข้าว ข้าวจี้นะครับ
ข้าวจี่ครับ
อ๋อข้าวจี่ครับ ครับเป็นวิถีชีวิตของอีสานบ้านเรานะครับ อันนี้ที่ทำนี้เพราะว่าไม่มีอะไรจะกินแล้วครับไม่ใช่
หน้าหนาวครับหน้าหนาวหน้าหนาว
ครับ ก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่ว่า ให้ ญาติพี่น้องมาอยู่ร่วมกันกินร่วมกันก็ ไปกินไปนะ สูตรมีอะไรบ้างครับเนี่ยอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ไข่ครับเอาไว้ทาครับ
เอาไว้ทาทาเพื่อทาเพื่ออะไรครับ
ครับผม
ทำไมไม่เอาไปต้มล่ะครับ
ไม่ก็จะได้ไม่กินข้าวเปล่าๆครับก็มีไข่ด้วยครับมีไข่
โอ้โห มีโปรตีนมีอะไรก็ว่าไปเนาะ
ครับผมครับ
แล้วเวลากินกินกันยังไงครับเนี่ย
กินก็กินเลยครับกิน
อ๋อเอาเอาเข้าปากใช่ไหมโอเคขอบคุณมาก
ข้าวเข้าปากได้เลยครับ
ข้อมูลชัดเจนมากเลยนะครับเนี่ย ติดตามได้ที่ช่องทำทุกอย่างนะครับ ช่องน้องใหม่ที่
กำลังมาแรง
ทำมาประมาณสามปีแล้วนะครับมีคนติดตามเดือนละหนึ่งคนนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูตอนสุกนะครับ